มายกซองอยู่2-10อินทนู
มาออกแล้ว ขณะนี้ พิตตี้ลีเดอร์เป็นตัวนำ เพชรไตรภพที่สอง โนเวมเบอร์ที่สาม
คิงซิลเวอร์ที่สี่
ที่โค้งไปสามพิตตี้ลีเดอร์เป็นตัวนำ ขวัญใจโอเดียนที่สอง
คิงซิลเวอร์
โนเวมเบอร์ที่สาม
คิงซิลเวอร์
คิงซิลเวอร์ที่สี่ ที่โค้งไปสองออกทางตรงพิตตี้ลีเดอร์ยังคงเป็นตัวนำอยู่ ขณะนี้พิตตี้ลีเดอร์เป็นตัวนำ
ชนะแล้วพี่
ขวัญใจโอเดียนที่สองโนเวมเบอร์ที่สาม สิงห์สายฟ้าที่สี่ ขณะนี้พิตตี้ลีเดอร์เป็นตัวนำขวัญใจโอเดียนที่สอง